สวัสดีครับวันนี้คิดจะทำวิดีโอแต่เช้าเลยนะครับ แต่ว่างานเข้าตั้งแต่เช้าทั้งวันเลยนะครับ วันนี้งานเยอะอย่างประหลาดมากครับงานวุ่นวายมากกว่า ก็ก็ดีเหมือนกันครับเพราะบ่ายมาเนี่ยไลน์เด้งมาแบบงงๆนะครับ มีตัวที่ซื้อไว้แล้วก็ ตั้งขายไว้มันขายออกไปได้นะครับ ซึ่งก็ไม่ใช่ XRP นะครับเป็นเหรียญอื่น ก็เอาว่าสำหรับ XRP มันยังไม่ถึงราคาที่ตั้งไว้ก็แล้วกัน อย่างที่เคยบอกไว้นะครับว่า เอ่ออิจฉาราคา เอด้ามากนะครับ เพราะว่าพุ่งแรงซะเหลือเกินนะครับ แต่ว่ามาช่วงเย็นๆที่ผ่านมาเนี่ยราคาบ่ายๆมั้งราคา XRP ก็พุ่งขึ้นไปเยอะเลยนะครับ ตามนี้เลย ก็พอพุ่งขึ้นไปเสร็จปุ๊บก็ลงมาแรงๆกลับมาอยู่ที่เดิมซะอย่างนั้นนะครับ ก็ให้ได้ดูว่าเออมันมี potential ที่มันจะขึ้นไปได้ ให้มีกำลังใจกันถือกันต่อนะครับ อันนี้ก็ราคาก็กำลังเริ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ คือว่าเหรียญ เอ ดี เอ เนี่ยก็เดิมเขาอยู่ที่ประมาณสัก ศูนย์จุดสามสี่ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อหนึ่ง เอ ดี เอ นะครับ แต่ตอนหลังเนี่ยพุ่งมาแซง XRP ที่อยู่ที่เดิมอยู่ประมาณสัก ศูนย์จุดห้า เหรียญต่อหนึ่ง XRP นะครับ ก็ราคาพุ่งแซงแบบงงๆอยู่ ปัจจุบันนี้ก็สูสีกันอยู่นะ ศูนย์จุดหก แต่ตอนนี้ XRP ขึ้นไปก็น่าจะนำอยู่บ้างนะครับ อันนี้ก็ ถามว่าทำไมเหรียญ เอ ดี เอ มันถึงได้ขึ้นราคาแรงขนาดนี้นะครับ สาเหตุก็เพราะว่าศาสดาของ เอ ดี เอ Cardano เนี่ยคือชาลส์ ฮอสกินสันนะครับ มีข่าวลือว่าน่าจะได้รับตำแหน่งที่ปรึกษาด้านคริปโตในคณะทำงานของโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ก็เลยทำให้ราคา เอ ดี เอ เนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นไปเกือบจะเท่าตัวของราคาก่อนมีข่าวนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในไลฟ์ในไลฟ์สดที่ทางชาวฮอสกินสันเนี่ยเขาชอบไลฟ์อยู่แล้วนะครับ ก็พูดว่าเราหวังว่าจะได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งของคณะทำงานนะครับ ก็คือท่านทำงานของทรัมป์นะครับ แต่ก็ยังไม่ได้มีการตัดสินใจแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือแกได้พูดขอโทษ Ripple XRP ด้วยนะครับ ชาว XRP
I'd like to apologize to the X R P community, and I'd love to find ways to build bridges and work with them, just like we're building bridges and working with the Bitcoin ecosystem. There are many areas of potential collaboration that I could see, from midnight interoperability with Ripple, uh, up to and including perhaps participating in the stablecoin that the Ripple ecosystem has been creating.
และบอกว่าแกยินดีที่จะทำงานกับ Ripple Stablecoin นะครับที่จะที่กำลังจะออกมาซึ่งก็คือตัว อาร์ แอล ยู เอส ดี นะครับเหมือนการที่เหมือนการทำ bridge bridging นะครับกับ Bitcoin เนี่ยซึ่งจริงๆแล้วก็น่าจะเป็นข่าวดีที่ช่วยดันราคาของ XRP เหมือนกันนะครับ แต่ว่าดูแล้วก็ไม่ยักทำให้ราคา XRP มันขึ้นไปก่อนหน้านี้ได้เท่าไหร่ที่ทางชาวฮอสกินสันก็พูดถึง XRP นะครับ ผมที่ปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ถือ เอ ดี เอ ไว้แล้วก็รู้สึกเสียดายเหมือนกันตอนนั้นนะครับ ขายทิ้งไปตอนราคาต่ำๆแล้วก็มาซื้อ XRP เนี่ยแหละ ก็ตอนนี้ก็คือลุ้น Dogecoin อย่างเดียวเลยนะครับ ว่าราคาจะขึ้นไปได้ถึง สิบเก้า บาทที่ตั้งขายไว้หรือเปล่านะครับ เอ่อ ยังมีเหรียญอื่นอยู่ วันนี้ก็มีทยอยขายออกไปบ้าง มันถึงราคานะ มันขึ้นไปแบบงงๆอยู่เหมือนกันนะครับ ตั้งขายไว้ก็ขายไปได้สองราคาอยู่ ถ้าเกิดว่าใครติดตามผมในวิดีโอก่อนๆเนี่ยก็อาจจะรู้ว่ารู้บ้างว่าผมมีเหรียญอะไรอยู่ในพอร์ตบ้างนะ ผมมีอยู่ไม่เยอะนะครับ มีไม่ถึง เอ่อ ถ้าตัวใหญ่ๆมีไม่ถึงสัก เจ็ดแปด ตัวเท่านั้นเอง ตัวยิบย่อยมันคือเหลือตั้งแต่รอบประมาณสักเท่าไหร่ ห้าหก ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยที่ซื้อไว้แล้วก็ขาดทุนไปเหรียญขำๆเหรียญแบบ พวก meme coin อะไรพวกนี้ก็มีอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่มี Bitcoin แล้วก็ไม่มี Ethereum อีกแล้วก็ไม่มี เอ ดี เอ ด้วยนะครับ มีเยอะสุดก็ XRP เนี่ยแหละ เอาว่าตอนนี้รอข่าวเรื่องคดีความ Ripple กับ SEC อย่างเดียวเลยนะครับ ว่าจะออกมาแบบไหนนะครับ จะยอมความกันหรือว่า SEC จะยกเลิกการฟ้องหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะมีการเปลี่ยนตัวประธาน SEC Gary Gensler ออกซะก่อนนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็ต้องดูนะครับว่ามันจะเป็นปัจจัยที่จะทำให้ราคา XRP เนี่ยพุ่งขึ้นได้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีเรื่องที่จะทำให้ราคา XRP ขึ้นได้อีกก็มีเรื่องของตัว BlackRock XRP อี ที เอฟ นะครับ ถ้าออกมาเมื่อไหร่นี่รับรองว่าราคาพุ่งแน่เลย แล้วก็เรื่อง อาร์ แอล ยู เอส ดี เปิดตัวนะครับ ก็ต้องมาดูกันว่าภายในปีนี้ ก็จะเปิดตัวเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็เรื่อง Ripple ไอ พี โอ ซึ่งก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้า Ripple มีออก ไอ พี โอ จริงๆ ราคา XRP ก็น่าจะขึ้นได้ คือถ้าถ้าเกิดว่านอกเหนือจากข่าวเนี่ยก็อาจจะต้องมาดูว่าจะมีข่าวอะไรที่ไม่คาดคิดออกมาอีกนะครับ คงจะต้องมาติดตามกัน ตอนนี้หลักๆใน เอ็กซ์ ดอท คอม นะก็จะมีแต่ข่าวทรัมป์เยอะมากนะครับ เป็นหลักเลยนะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยที่น่าติดตามสำหรับผมเองนะครับ คือเรื่องระหว่างเจคพอลกับไมค์ไทสันนะครับ วันลอยกระทงนี้แล้วนะครับ ก็วันศุกร์เนี้ยมาลองดูกันว่าไมค์ไทสันจะเอาเจคพอลหลับคาผ้าใบได้หรือเปล่านะครับ หรือว่าเจคพอลจะได้เปรียบเพราะอายุนะครับ แต่รู้สึกว่าไมค์ไทสันนี่เอาจริงเอาจังมากนะครับ ฟิตร่างกายเพื่อไฟต์นี้สุดๆนะครับ ก็น่าลุ้นเหมือนกันนะครับ แต่ในไทยเองก็เสียดายนะครับ รถถังที่ชั่งน้ำหนักไม่ผ่านเนี่ยครับ ก็ ผมว่าดูแล้วเหมือนแกจะเริ่มหมดไฟในการชกไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับ ที่ผ่านๆมาก็ดูเหมือนไม่ค่อยได้กระตือรือร้นเหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่ได้ตามในข่าวนี้แต่เสียดายที่ไม่ได้ดู รถถังก็ชกกันนะครับกลับมาเรื่อง XRP กันต่อนะครับ เรื่อง อาร์ แอล ยู เอส ดี นี่ก็น่าจะใกล้มากๆแล้วแหละ ที่จะเปิดตัวกันจริงๆนะครับ คือทางโมนิก้าลองเนี่ย President ของ Ripple ก็เพิ่งมีการพูดถึงเรื่องนี้ตามนี้อยู่ตามนี้เลยนะครับ ผมเองก็ยังไม่เข้าใจว่าจะรอฤกษ์งามยามดีเมื่อไหร่นะฮะ เพราะว่าถ้าเปิดว่าเปิดตัวในในต่างประเทศที่ไม่ใช่อเมริกา หมายความว่านอกอเมริกานะครับ ก็มีคนหลายคนเขาเก็งเก็งกันว่าน่าจะ Thanksgiving เนี่ยแหละที่จะเปิดตัว ซึ่งก็ตรงกับสิ้นเดือนนี้วันที่ ยี่สิบแปด สิ้นเดือนนี้นะครับ ก็จะเป็นช่วงเดียวกับที่ราคากราฟของ XRP น่าจะทะลุผ่านตัว Bull Flag ไปได้เนี่ยนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกัน เพราะตอนนี้มันก็เหมือนกับใกล้ๆแล้วหรือเปล่านะครับ ว่ามันจะทะลุได้หรือเปล่า ก็เอากันว่ามาตามลุ้นกันนะครับ ว่าอะไรมันจะเกิดก่อนกันอย่างที่ได้เล่าไปครับปัจจัยไหนที่จะมาก่อน คือตอนนี้เลือกตั้งทรัมป์เขาได้เป็นประธานาธิบดีก็เกิดก่อนไปแล้ว ก็เหลือเรื่องของคดีความนะครับ Ripple กับ เอส อี ซี อาร์ แอล ยู เอส ดี เปิดตัว Gary Gensler โดนไล่ออกอะไรประมาณนี้นะครับ ว่าอันไหนมันจะเกิดก่อนกันก็ต้องมาลองลุ้นดู ก็มีคนถามว่าแล้วตัว Ripple Stablecoin อาร์ แอล ยู เอส ดี ที่จะออกมาเนี่ย มันจะกลายเป็นการแย่งตลาดหรือแย่งหน้าที่ของตัวมาแทนที่ตัว XRP หรือเปล่านะครับ ซึ่งก็ผมเคยบอกไปแล้ว สองสาม ครั้งนะครับ ว่ามันเป็นไปได้ทั้งด้านที่ช่วยเสริมกัน แล้วก็ด้านที่เป็นตัวเลือกแทน XRP คือได้ทั้งสองแบบนะครับ โดย XRP เนี่ยก็ยังทำหน้าที่เป็น liquidity ในการที่จะโอนมูลค่าจากที่หนึ่งไปยังที่หนึ่งนะครับ รวมถึง XRP ก็ยังเป็น gas fee ด้วยนะครับ ซึ่งส่วนเนี้ยจะมีหน้าที่ที่ต่างไปจาก อาร์ แอล ยู เอส ดี stablecoin นั่นเองนะครับ โดยที่ อาร์ แอล ยู เอส ดี เนี่ยจะมาแทนพวก ยู เอส ดี ที ยู เอส ดี ซี stablecoin ซะมากกว่า คนที่จะใช้ stablecoin ก็จะมีตัวเลือกมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็นอกจาก ยู เอส ดี ที ยู เอส ดี ซี ก็จะมี อาร์ แอล ยู เอส ดี เนี่ยแหละ ส่วนคนที่จะซื้อตัว XRP ก็คงไม่ได้คิดจะไปซื้อ stablecoin นอกจากว่าจะเอาไปใช้แลกเปลี่ยนเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่กลับกันคนที่จะซื้อ อาร์ แอล ยู เอส ดี ก็อาจจะไม่ได้สนใจ หรืออาจจะจำเป็นจะต้องซื้อ XRP ถ้าใช้บน RippleNet นะครับ คนที่สนใจจะซื้อตัว stablecoin แล้วก็มาลองดูว่ามีตัวเลือกอะไรบ้าง ซึ่งถ้าเกิดต่อไปมี อาร์ แอล ยู เอส ดี เนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาจะต้องการซื้อก็อาจจะต้องจำเป็นที่จะต้องใช้ต้องซื้อ XRP เพื่อใช้เป็นตัว gas fee นะครับถ้าเกิดว่าจะใช้บน XRPL ก็ต้องมี XRP เป็น gas fee ซึ่งจะทำให้คนที่ไม่เคยมี XRP เนี่ยก็น่าจะสนใจที่จะซื้อไว้ซื้อเก็บไว้หรือว่าจำเป็นที่จะต้องใช้นะครับ ก็จะทำให้มีความต้องการ XRP ที่มากขึ้นนะครับ XRP ก็ยังเป็น gas fee และทำหน้าที่เป็น liquidity สำหรับการทำ cross border payment อย่างที่เรารู้กันนะครับ แล้วก็คือการใช้ในการทำ tokenization ของตัว real world asset หรือ อาร์ ดับเบิลยู เอ ด้วยนะครับ ซึ่งตัว อาร์ ดับเบิลยู เอ เนี่ยมันมีมูลค่าหลากหลาย สิบ ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ซึ่งเป็นซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่จะทำให้ราคาของ XRP ขึ้นได้ ถ้าเกิดว่าต่อไปมีการใช้งานพวกนี้มากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่า XRP มันจำเป็นจะต้องมีมูลค่าที่ต้องเป็นตัวแทนของพวกมูลค่าสินทรัพย์ต่างๆ เหล่านี้แหละในการทำไอ้ real world asset นะครับ ดังนั้น XRP จึงจะมีค่าได้ก็ต่อเมื่อมีการใช้งานมากยิ่งขึ้น แล้วก็ คือการใช้งานมากยิ่งขึ้นก็จะทำให้มีความต้องการมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าเหรียญเนี่ยมีประโยชน์มีความมีจำเป็นที่จะต้องใช้จริงนะครับ อย่างกรณีที่ทาง ซี อี โอ ของ เอส บี ไอ นะครับของญี่ปุ่นน่ะก็ออกมาบอกว่าทางบริษัทจะสนับสนุนให้มีการใช้ตัว XRP Ledger ใน เว็บ ทรี เว็บ สาม เนี่ยครับ Community ผ่านการเป็น Strategic Partner กับ Ripple Lab นะครับ ก็อย่างที่เรารู้นะครับว่าทาง เอส บี ไอ นั้น นะดันตัว XRP ทุกด้านสุดตัวอยู่แล้วนะครับ ซี อี โอ คนนี้เองก็เคยบอกว่าทุกธนาคารในญี่ปุ่นเนี่ยจะใช้ Ripple XRP ภายในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็คือปีหน้านี้แล้ว ตลาดญี่ปุ่นเป็นตลาดที่ใหญ่เช่นเดียวกับตลาดของเกาหลีนะครับ ที่เขานิยม XRP เนี่ย คือเคยพูดไปแล้วนะครับ มีการจัดสัมมนาประชุมต่างๆของทาง Ripple ในเนี่ยสองประเทศนี้อยู่บ่อยๆนะครับ ก็เพิ่งมีการสัมมนาจบไปเมื่อ สองสาม เดือนที่แล้วนะครับ ก็นอกจากนั้นก็มีการสนับสนุนเรื่องเงินมีโปรเจกต์จำนวนมากใน สอง ประเทศนี้นะครับ แล้วก็ Ripple เองก็ไปเป็น partner กับ ดี บี เอส Bank ของสิงคโปร์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในเอเชียเนี่ยก็ขยายอยู่เยอะ สิง-สิงคโปร์หรือฮ่องกงเนี่ยครับ ก็มีการมีความร่วมมือมี partner ค่อนข้างที่จะเยอะ อย่างล่าสุดกับ ดี บี เอส Bank ของสิงคโปร์ก็มีการทดสอบบล็อกเชนสำหรับการทำ Treasury Token นะครับ ภายใต้ บี ไอ เอส บี ไอ เอส ก็พูดไปแล้ว Bank of International Settlement นะครับ เป็นแม่ของแบงก์ทั่วโลกนะครับ ลักษณะนั้น ใครอยากรู้เรื่องนี้กลับไปดูวิดีโอเก่าได้อีกนะครับ พี่มีทำเรื่องเกี่ยวกับพวก บี ไอ เอส ไว้นะครับ ซึ่งการที่เกิดความร่วมมือกับทาง บี ไอ เอส เนี่ย ก็จะทำเป็นลักษณะเป็น Pilot Project นะครับ ที่ชื่อ Project Guardian นะครับ ซึ่งก็คือทาง ดี บี เอส เนี่ยอยากจะเชื่อมต่อระบบการเงินให้ใช้ได้กับหลายๆระบบอย่างระบบของ อี วี เอ็ม หรือว่า Ethereum Virtual Machine นะครับ ซึ่งทาง Ripple เนี่ยก็มี อี วี เอ็ม Sidechain อยู่แล้วนะครับ ทาง Ripple เองก็มีความร่วมมือกับธนาคารใหญ่ๆในสิงคโปร์มานานแล้วด้วยนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นความคืบหน้าหนึ่งในการขยายการใช้งานของ XRPL ไปในหลายๆประเทศ คือยิ่งมีธนาคารใช้งานตัว XRPL เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ยิ่งทำให้ธนาคารหรือว่าสถาบันทางการเงินใหม่ๆเนี่ยเขาสามารถที่จะตัดสินใจเข้ามาร่วมมือกับทาง Ripple ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเท่านั้นนะครับ วันนี้ก็ประมาณเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามกันนะครับ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็มาพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ